อ่ะคุณผู้ชมเจ้าแม่นาคีรอดแล้วคุณแต้ว
อ๋อ
<laughs> คุณแต้วกักตั่วครบ14วัน
ใช
เออ
ค่ะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้ยเจ้าแม่นาคีแม่รอดแล้วแข็งแกร่งเหลือเกินถูกตรวจไป3ครั้งรอดทุกครั้งแต่คราวนี้กักตัวครบ14วันก็ถือว่ารอดอันนี้ออกไปไปเช็คอินร้านกาแฟก็ไม่โดนดราม่าเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าถือว่าครบแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยคือคุณแต้วเองเขามีการไปไลฟ์
ใช่
Instagram กับผู้จัดการของเขาที่เคยติดมาก่อนอันนี้เขาฝากบอกมาว่าคนติดโควิดอ่ะไม่ใช่กระสือนะไม่ต้องทำท่ารังเกียจขนาดนั้นก็ได้
ใช่
เขาพูดมาเนี่ยฮะอยู่ในไลฟ์นะครับ
พยาบาล หมอโทรมาเองเลยบอกว่า
คุณแต้วครับมีการโพสต์อินสตาแกรมผลการตรวจ
โอเค เป็นมีผลเป็นบวกนะเดี๋ยวจะให้เก็บของแล้วก็เตรียมตัวไป
นะที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ ผลของวันที่14ออกมาเป็นลบเรียบร้อยคุณผู้ชมดูนี่สิ้นสุดการกักตัว14วันนะหลังจากที่คุณแต้วก็ได้มีการไปเจอไปร่วมงานกับคุณมะตูมไปแล้วก็ติดเชื้อโควิด-19 ไปแต่คุณแต้วไม่ได้ติดนะฮะแต่ก็ต้องกักตัวนะโพสต์ IG Story ประกาศข่าวดีว่าเฟรมผู้จัดการส่วนตัวของเขาเนี่ยที่ไปติดโควิดจากการไปเที่ยวผับที่เชียงใหม่กับทางนู่นน่ะทางเพื่อนๆเขาเนี่ยนะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนก็หายแล้วเช่นเดียวกันนะทั้งแต้วที่ไม่ติดก็ครบการกักตัวเฟรมผู้จัดการที่ติดก็หายแล้วนะฮะแต้วก็เลยมีการไลฟ์
บาลแม่ ที่ พยาบาล หมอโทรมาเองเลยบอกว่า โอเค เป็นมีผลเป็นบวกนะเดี๋ยวจะให้
Instagram กับเฟรมผู้จัดการของเขาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ของแล้วก็เตรียมตัวไปแอดมิทที่โรงพยาบาล
ว่าไปติดจากไหนมายังไง เฟรมก็เล่าบอกว่าก็ไปเที่ยวผับที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วไปนั่งอยู่ในจุดที่
เข้าบ้านเองแล้วเขาก็ บอกว่าเดี๋ยวแบบ ambulance จะมารับนะ
โต๊ะเนี่ยมันอยู่หน้าห้องน้ำ
ค่ะ
หน้าห้องน้ำเนี่ยคนเดินผ่านเดินเข้าเดินออกตลอดก็คงจะไปรับเชื้อจากตรงนั้นมานะฮะพอไปตรวจหาเชื้อหลังว่ามีคนติดก่อนเขาก็เลยเตรียมไปโรงพยาบาล
เปิดไซเรนไหมคะคือคนจะแตกตื่นมากนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตั้งสติได้อ่ะ กลาง คอนโดเลยว่าแบบ เราแบบ
อาการของเขา
รับเชื้อนะ
ก็ถือว่าติดมาจากการที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงเขาก็เล่าว่าเขาไปติดมายังไงขั้นตอนการไปหาคุณหมออาการเป็นยังไงแล้วรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นอย่างไรนะเอาไปฟังเสียงคุณเฟรมตอนที่เขาไลฟ์กับคุณแต้วนะฮะ
เพราะปกติเรามารับอะไรเงี้ย เราก็ เจลลงไปด้วย ตามมือแล้วก็ แมสอะไรเงี้ยตลอด เขาก็ หลังจากที่ หลังจากนั้นก็ รถ ambulance มา ของเฟรมอ่ะ คือหมอ มันเป็นพอดีว่าเป็นโรงเรียนแพทย์แต่คือแบบขอไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลเนาะเป็นแบบโรงเรียนแพทย์เขาเลยมีการสวอปซ้ำ ระหว่างการรักษาตัว3 ครั้ง ซึ่งปกติแล้วโรงพยาบาลทั่วไปอ่ะจะไม่สวอปซ้ำก็คือรักษาตามอาการคนรักษาแล้วไม่มีอาการอะไรแล้วเขาก็ ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมากักตัวแล้วแต่ตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับหมอก็คือเรียกว่าหายแล้วเพราะหมอก็เขียนในใบรับรองแพทย์ให้เฟรมว่ารักษาหายแล้วตามอาการทีนี้คนจะเข้าใจผิดว่า หลังจากนี้คือมันต้องกักตัวต่อไปอีกเป็นเดือนเป็น2 เดือนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแล้วพอไปสวอปซ้ำสมมติว่าอย่างเฟรมเนี้ยเฟรมต้องการผลสวอปเพื่อจะเป็น negative ใช่ไหมคะถ้าเป็น guideline ประเทศไทยอ่ะคือไม่ต้อง swab ซ้ำอีกเลยก็คือกักตัวตามหมอบอกแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลย
เไทม์ไลน์ของเฟรมเนี่ยนะเขาไปติดโควิดวันที่5มกรา admit วันที่6มกราออกจากโรงพยาบาล19 มกราแต่พอออกมาปุ๊บก็กักตัวต่อ 14 วันนะฮะพอออกจากโรงพยาบาลคุณหมอก็แนะนำให้กักตัวเพิ่มอีก 1 สัปดาห์
บาล คลินิก พยาบาลหมอโทรมาเองเลยบอกว่า โอเค เป็นผลเป็นบวกนะเดี๋ยวจะให้เก็บของแล้วก็เตรียมตัวไป admit ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่ admit แล้ว นะฮะรักษาส่วนใหญ่ก็นู่นน่ะ10 ถึง 14 วันตามที่คุณหมอบอกนะ
เข้าบ้านเอง
swab ถึง3ครั้ง
เขาก็บอกว่า
นะให้เช็คว่าติดหรือไม่ติดแล้วผลออกมาก็คือตอนนี้เป็นลบทั้งหมดแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอก
รถ แบบ ambulance จะมารับนะก็เลยแบบ ambulance จะเปิดไซเรนไหมคะคือคนจะแตกตื่นมากไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
ทิ้งท้ายคุณเฟรมเขาก็พูดในไลฟ์กับคุณแต้วก็บอกว่า
พอตั้งสติได้อ่ะนี่ก็โทรบอก
คนติดโควิดอ่ะเขาขอร้องสังคมว่าคนติดโควิดอ่ะไม่ใช่กระสือนะไม่ต้องทำท่ารังเกียจขนาดนั้นก็ได้
ส่วนกลางของคอนโดเลยว่าแบบ เราแบบ ติดนะ
ค่ะ
ใครก็ไม่อยากติดพอติดมันก็รักษาหายเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพราะปกติเราลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเขา เราก็
ช่วงท้ายคุณแต้วมีการขอโทษดราม่าระหว่างที่เขาออกไป
เอาเจลลงมาด้วย
สิ่งที่ไป
ตรวจ แล้วก็ไปกักตัวแต่ว่าก็ไปโพสต์เช็คอินอยู่ในร้านกาแฟตางๆจนทำให้ร้านต้องปิด5วันแล้วก็
แวะในที่สาธารณะตอนที่ยังกัก่ตัวก็ถือว่า
big cleaning ต่างๆอ่ะฟังเสียงคุณแต้วช่วงนี้นะครับ
สิ่งที่ไป แวะในที่สาธารณะตอนที่ยังกักตัวก็ถือว่าเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมจริงๆก็ถือว่าผิดจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วก็ ความเป็นห่วงจาก สังคมทั่วไปนะคะที่เหมือนแบบจะทำให้แต้วเหมือนกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ขอโทษมาณที่นี้นะคะ
แต่เราชื่นชมแต้วนะที่ผิดแล้วยอมรับแล้วขอโทษ
สิ่งที่ไป
นะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนของทุกคนแล้วกันนะครับ
แวะในที่สาธารณะตอนที่ยังกักตัวก็ถือว่าเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมจริงๆก็ถือว่าผิดจริง
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อนะเมื่อวานนี้ครับเพิ่มมา 836 รายติดเชื้อในประเทศ 819รายนะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศ17รายตอนนี้สะสมอยู่ที่ 24,454 รายรักษาหายแล้วก็เยอะอย่างที่บอกว่าคนติดไม่ใช่กระสือนะครับนะรักษาหายก็ 13,217 รายเมื่อวานเสียชีวิตเพิ่ม2ศพรวมตอนนี้79ศพนะครับผู้เสียชีวิตนะฮะ2รายเป็นหญิงไทยอายุ75ปีครับอยู่ที่สมุทรสาครอีก1รายเป็นชายอายุ68ปีเป็นพ่อค้าแล้วก็มีไปพื้นที่เสี่ยงก็คือสมุทรสาครนั่นเองนะครับเห็นไหมทั้งสองคนก็อยู่ที่สมุทรสาครทั้งคู่เลยนะฮะขณะที่การติดเชื้อในสมุทรสาครเองยังสูงจากการตรวจเชิงรุกล่าสุดพบผู้ติดเชื้ออายุน้อยที่สุดเป็นทารก
นี่ไง
คลอดมาได้เพียง
โอ้โฮ
26วันเท่านั้น
อืม
นะฮะส่วนผู้ติดเชื้ออายุมากที่สุดตอนนี้คือ81ปี
ค่ะ
นะครับเห็นไหมว่าเด็กทารกก็ติดเชื้อแล้วนะครับยังไงดูแลตัวเองให้ดีนะ
อืม
ใช่
ฮะ
แล้วก็ต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เดี๋ยวติดตามกันรายวันด้วยนะคะ
ครับ